สวัสดีครับผมเป็นพี่น้อง จากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟียดที่เก่าครับเดี๋ยวมื้อนี้มีอย่างจะพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้อง อ้าวที่นี่ ได้เวลาเลิกงามยามดีพี่น้อง เลิกงามยามดีเสี่ยว power ไปบ้านแพงแล้วเสี่ยว power ไปบ้านแพงแล้ว ในส่วนผู้ใดมาเอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ นี่ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ป้าแต้มครับพระเอกของงานครับเดี๋ยวนี้ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ผู้ติดตามหลายเด้อนั่นแหละ
เพื่อแหละ เห็นพ่อยิ
จะ
ฮะ
จะเอา power ไปเสริมทัพ
เขาไปเสริมทัพครับนี่
ครับ
เพิ่นตั้งเพิ่น
เอียงก็ลำโพงข้างละสองชุด
ข้างละสองชุดละ
ต้องเอา
48ดอกละข้างนึง
ครับ ต้องเอาสร้างไปครับ มันจังสิคือกัน
น่ะพระเยเต็มกำลังตีแล้วว่า
มันต้องสิคือกันยังเสด็จคือกัน
เยเต็มว่าถ้าว่าเอาสร้างคือกันบ่เสด็จ
ก็เสด็จคือกันแม่นแม่นเอาต้อง
เห็นป่ะ ต้องเอาคือกันมันยังยี่เสด็จเด้
คือกันต้องคือกันเสียงมันออกมาจังสิคือกันปั๊บได้แม่นบ่เนาะ
เนาะ ครับ
แม่นด้วย โอ้โหข้างละจังแค่นน่ะ
เอาไปข้างละสี่แท่นครับแต่ว่าใส่สามแท่น
ข้างละสี่
เอาไปเพื่อไว้ห้ามันระเบิดตุ้มตุ้มตั้มๆนะ
เจ้า
เอาเขาบ่เป็นมืออาชีพเนาะเขาขาร้องเนาะ เห็นป่ะสัญญาคนหล่อ
ครับเสียงดังตบตบเลยละครับ
นั่นครับตุ้มๆเลยเห็นป่ะ
มือแรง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 ต้องไปฟังกัน
มือแรงมือแรงทดสอบบ่ได้แล้วบายนี่แล้วรถอ่ะ
เพราะว่าต้องทดสอบ ไปนี่แหละรถไปฮอดนี่แหละ ไปฮอดเด้อ
นี่ครับ ต้องยกสี่คนครับเพราะว่าสี่แท่นนี่อยู่100 กว่าโลครับ
FC คอยติดตาม
ระวังเด้อระวังเด้อระวัง มันกัดมือเด้อ ใส่ทั้งใดเนี่ยเต็ม
ฮะ
หันข้างบ่หันข้างหันข้าง
ข้างเมีย
เนาะหันข้างขึ้นไปยกใส่แล้วเนี่ย โอ้ขุมพลังครับช้างออดิโอครับ
เดี๋ยวไปติดตามในตับ
เนี่ยเต็ม
ครับ
เจ้าว่าไหมเจ้าบ่แม่นสร้างสามเฟสเจ้าต้องมีต่อท้ายพร้อม ช่างสามเฟสปลอม
เอาสร้างสารเปลี่ยนปลอมในบ่เนี่ย
เอาเขาว่าเฟสสามเฟสปลอมเนาะฟาร์มเฟสแท้มันบ่เป็นแบบนี้
โอ้ สารเปลี่ยนปลอมสิ
ท่านผู้ที่ ชอมชมังเวททั้งหลายเลยเพิ่นว่าสามเฟสแท้มันบ่เป็นจังซี่
มันเป็นยังไงตัวน่ะ
สามเฟสแท้ต้องเอาไฟ380 โวลต์เอาไฟสามเส้นเข้าไปอันนี้มันสามเฟสไม่ใช่สามเฟสเรียกสามเฟสได้ยังไงเขาว่าพวกเจ้าเอ็นยังไงสามเฟส
เอาก็เป็นยังไงตัวน่ะมันบ่มี อันนี้มันก็บ่เป็นสาม
กระซัง ผมก็เลยบ่มีอันซื้อผมก็เลยตั้งซื้อไหมสามเฟสปลอม
สามเจ็ดปลอม
แม่นบ่แม่นสามเฟสแท้
<laughs> มาแรงไปฟังสามเจ็ดปลอม
แม่น
มาแรงไปฟัง
ไอ้ฟังเบิ่งสามเฟสปลอมอีปลอมอีแท้จังใดกะของฟังเบิ่งครับพี่น้องว่า
ฟังมาแรง
มันเป็นจังไดมันสิดังบ่ฮึ
ดังตบตบเพื่อนวานแล้ว
ดังตบๆเนาะ
มันสิดังบ่ล่ะคือ โอ้ยมันหน่อยแค่มันไว้มีขับไป
นี่เอาไปอีกดิซะนะ
ข้างละ48มันเนาะ
เยอะแล้วคนเนี่ย
โอ้แต่เอาไปนี่ก็เหลียพุ่นน่ะข้างละสองข้างละแท่นพุ่นน่ะ
เดี๋ยวอีกข้างละเท่พุ่นที่ไหน
แม่น
พูดนะโอ้ยแม่นบ่เนาะ
อยู่นั่นก็เหลียอีกอยู่น้ำมันรถ
ว่าเป็นสีโม่บ่เนาะ
เอากับโม่เนี่ยแหละ
โม่มันเป็นปีแล้วมันบ่
โม่มันปีแล้ว ประมาณปีแล้ว
มันปีแล้ว
นี่เต็มละฟ้ามัว
ว่าโง่ด้วยมันดังอีหลีเนาะ
โอ้ย ฮะ
มันก็ดังอีหลีเนาะ
ดังตบๆเนี่ย
ไม่เห็นเปิดตาแดงอย่างเดียวได้หรอไปเปิดอ่ะ
บ่
งานใดงานใดกันว่ารถ
เมื่อนั้นผมไป อันนั้นไปอันเทพรักษ์
เออ
โอ้เปลี่ยน stage box ใหม่ดังยังดีวะ
บอก
แม่น
เออ
ดังบ่คือเก่าเลย
ถ้าขึ้นอีกก็เก่าสิผม
แม่นวันนี้ถ้ามีเวลาได้อะไรเมียนดีๆเนาะโอ้ยังอีแซ่บกว่าหั่นอีกนะ
ดูแลฤดูกาลหน้า
เฮาบ่มีเวลาเฮ็ด
ฤดูกาลหน้ามันไม่ได้หยุดจากมือเนาะ
เอาเลย ฤดูกาลอีมานี่อีก3 เดือนข้างหน้า อีก3 เดือนกว่าข้างหน้าเนี่ยมันต้องดีกว่าเก่าแน่นอน
แมน ไม่ได้หยุดจากมือเนาะ
แม่น
เขาต้องเอารถมาจัดการอยู่บ้านอีก
แม่น
จะเฮ็ดไอ้เนี่ย เฮ็ดที่วาง power เนี่ยไหม
แม่น
เพราะไว้ดอกโอ้ยออกมาฝุ่นน่ะ
แล้ววันนี้ผมอยากให้เฮ็ดอันผมอยากเฮ็ดให้เฮ็ดหลังคารถไอ้รถอันลำโพงใหม่วะ
เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย ผมเฮ็ดอันเดียวคือเพื่อนล่ะแผ่นเดียวคือเพื่อนนั่นล่ะว่าไปนนอยู่
เฮ็ดเป็นแผ่นเดียว งั้น เฮ็ดเป็นแผ่นเดียวแต่ว่าเจ้าอย่าเฮ็ดตรงได้เจ้าเฮ็ดให้มันเป็นหลังนู้นอย่างน้อยนึง
จะไปลุ้นหลังอย่างน้อยเถอะเนาะลุ้นหลังเตา
งั้นพอเขาปิดไปปั๊บให้มันตืดจืด
ให้มัน ไหลได้เนาะ
แม่น
บ่ให้มันขังถึง
เอามันเป็นคูมันเป็นคูเขาบ่เคยเฮ็ดเด้
แม่น เออ
เอ้าเขาบ่เคยเฮ็ดเขาเฮ็ดได้ส่ำนั้นผมว่าถือว่าสุดยอดเด้
แม่นด้วยเขาก็เฮ็ดได้เขาก็เฮ็ด
แล้วแต่ผู้ใดวางได้แล้ว
ขนาดร้องได้เนี่ย
แม่นอันนี้เขาร้องซื่อเนี่ย
เออขนาดร้องครั้งแรกได้เนี่ย
รถลำโพงนี่ขนาดยายแต้มยังบ่เคยเฮ็ดเด้
บ่
ยายแต้มเป็นคนเรียนหาซื้ออะไรเอง ทุกอย่าง แล้วก็พากันนั่งออกแบบกับสร้างกันว่ะ
ผมคิดว่าจะได้เห็นไผตัวออกเลยน้ำก้นที่ไปเฮ็ดอันไหนเนาะอันไหนยี่รุดเนาะอันไหนยี่ขาดเนาะ
ก็ คนก็ว่าบัดนี้ก็เสียกันว่าจากน้อยก็ยี่ได้
เออ
ให้รถหลีกแตกจากน้อยก็ยี่ได้เอารถแมคโครมายกขึ้น
เออ เออ
จากน้อยก็อันนั้นเสียอันนี้เสีย
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
200 กว่างานยังไม่ได้แตกสักครั้งน้ำมันก็ไม่เยิ้มครั่บ
บ
แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
ผมก็ไปเบิ่งอยู่มื้อน่ะเอ้าคือทนดีเด้อว่าซั่นเนาะ
ตาม
คือ ที่ว่ามันบ่แตกที่ว่ามันบ่หักที่มันบ่เสียก็คือ การออกแบบของช่างที่เขาออกแบบได้ดี
แมน
คือเขาคำนวณได้ดี
แมน
แล้วมันก็เลยบ่มีอีหยังที่ว่า
เออ มันตรงเป๊ะ
มัน balance กัน
มัน balance กันพอดี
นึก ก็คือมัน balance กันเนาะเนี่ยเต็มเนาะ
แมน
เนี่ย
มัน balance กันพอดี
เขาบ่เคยเฮ็ดแต่ว่าเขาก็ศึกษาไป
กระเดาไปนั่นแหละวะ
เดาไปเดาเอ้า
เดาเปล่าเนี่ยเบิ่งยางเพิ่นนำแน่
เฮามันสายเดา
เออเดาแน่เบิ่งยางนำเพิ่นแน่
ครับสายเดา นั่นว่า
แต่ก็ออกว่าดีเด้เนาะ200กว่างานกับ
ยัง
บ่งองแงเด้เนาะ
ก็บ่เห็นว่าบ่เห็นได้ยินข่าวว่ายกตู้บ่ได้บ่มีเด้
ถาม เออ ถามตะลูกน้องแล้วว่าน้ำมันไฮดรอลิกมันรั่วบ่เท่า มันมีซึมอยู่ขอตอนในนิดๆหน่อยๆเขาเบอร์ใด
เอ้าแล้ว power เด้เจ้าไปเด้ เอ้าคือเห็น power มาสองตัว
ตัวนึงปุ่นไหนปุ่นนะ
ตัวหนึงติ
ผมไว้ไหนปุ่นนะ
ใส่
ปุ่นนะอันผ่าบังไว้แล้ว
โอ้เอาผ้าวางไว้แล้ว
ยันอันนี้ไปได้แม่ตามมัน
อัน มันเป็นอีหยัง power
ขี่ฝุ่นอัด
บัดนี้สรุปแล้วไงคือถ้าเครื่องมีปัญหาเครื่องเป็นหยัง กติมีแต่เงี้ยแต้มเลียนไปเอามาซ่อมอยู่ไสกะซังเลียนไปเอามาเช็ค
แมน แมน เออ
สรุปแล้วมันเป็นอีหยังที่หาสาเหตุที่มันเปลี่ยนทุกเครื่อง
เอามายามใดขี้ฝุ่นอัดเป็นลืบเป็นลืบเป็นลืบเอาไฟมันก็จะบรัดวงจรเนี่ยหรือ
อะ เนาะถือความชื้นเนาะ
ทั้งฝุ่นทั้งฝุ่นทั้งฝนมาใส่กันแล้วเป็นดินเหนียวดินเหนียวไหม
ครับ
เหนียวยังขี้สูตรนี่ไหม
เนาะ
ได้แค่ออกเนาะ
บ่แล้ว
อ๋อ
ต้องถามใหญ่แต๋มครับถามใหญ่แต๋มว่ามันเสียบ่
บ่มีเสีย
แล้วที่เราได้เอามาเฮ็ดเนี่ยจักเที่ยครับใหญ่แต๋มภายในฤดูกาลนี้
ฤดูกาลนี้ก็มันได้ที่ต้องได้เฮ็ดทุกเครื่องเพราะว่ามันบ่มีเวลาทำความสะอาด
มันต้องได้เปลี่ยนกันเนาะเปลี่ยน
มันเปลี่ยนกันมา แต่ก็จำก็บ่จำหรอกก็ว่าเอามาแล้วก็เอาไป
พอ10เที่ยบ่
มันบ่ถึงดอกเด้อก็เครื่องละเที่ยละหยังสองเที่ยเป็นที่ละ
เนาะเฮาก็เอาสับกันไปสับกันไปเฮามีสเปรย์เนาะ
ถ้าอยู่จังไหนรถเฮน่ะ5 ปีก็บ่เป็นหยัง
ของผมก็บ่ได้เสียบ่ได้เสียของหยังจักเที่ย
5 ปีก็บ่เป็นหยังเพราะว่าฝุ่นมันบ่หลายบ่อยู่ในห้องแอร์บ่
แม่น แม่นครับ
อันนี้เราผมไปเบิ่งหน้า power น่ะไอ้คนยางไปยางมามันก็ขี้ฝุ่นก็อัด
อีกรถอีกคันหนึงเดี๋ยวผมว่าเป็นถังขยะ
โอ้ยจังว่าผม
เออถ้ารถอันคันที่ของอันกระเทยเราขึ้นไปอยู่เนี่ยโอ้ยบ่มีขี้ฝุ่นจักเม็ด
เออนั่นเราทำความสะอาดให้อยู่
เหลี่ยมแม่แมบอยู่
จังว่าจะได้หาคู่กันไปอยู่เนี่ยหาคู่ใส่อีกคนเนาะสนอง
เนาะ เนาะได้อีกคนหนึงไปอยู่ทั้งรถคันนั้นน่ะสุดยอดเลยผมว่า
แม่นแม่น
เออ นี่ครับใหญ่แต๋มคือหัวเรือใหญ่ครับใหญ่แต๋มคือหัวเรือใหญ่ที่ดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ ก็ขอบคุณ FC
ครับ
ช.ช้างมิวสิคขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ
ที่สนับสนุนทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่ได้มันได้ถึงมีมือนี่เนาะ
ถึงมีมือนี่
มื้อแรกที่เข้าไปเนี่ยผมโอ้ผมเลยนั่งเสียวเอ๊ะเขาอีว่าจังไดกับเฮาเนาะเฮาอีเฮ็ดได้ดีบ่เนาะเฮาสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะ
เออ
เฮาบ่เคยเฮ็ดนั่นว่ะ
เนาะเฮาแล่นไปหาซื้อยังปันเฮาแล่นไปหาซื้อซื้อนี่
แม่นซื้อรถซื้อลาแล่นพากันไปนำกันใหญ่แต๋มนี่
ซี่ขี่รถไปน้ำคุยกันไปน้ำจังไดเนาะมันที่ออกมาว่าจังไดเนาะ
ครับไอ้จนนั่นเสียนนท์ว่าอันโทรหาบัดดี้เจ้าเมียพุ่นเด้เอิ้นบัดดี้พุ่นเด้ไปนำกันดีหลาย <laughs> บัดดี้คนละรุ่นน่ะ
เออ
ครับไปนำกันหารถเครื่องปั่นหาสิ่งหาของเอาของเชียงของเนาะที่ผ่านมาเนาะ
เออหามีหาหยังเนาะ
ส่วนอีลงตัวได้โอ้พี่น้องก็ยากยากอยู่ยากอยู่ครับเพราะว่าเฮา
ยันบ่ผ่านเนาะ
เฮาบ่เป็นคนมีเงินไปเฮ็ด
แม่น
เฮาก็ต้องการเฮาก็สิซื้อของใหม่เลยเฮาก็บ่มีทุน
บ่มีทุน
เฮาก็ไปเอาของมือสองเพิ่นมาแน่นั่นน่ะแน่แม่นบ่
เงินก็ยังหยิบยืมพี่น้องญาติพี่น้องอยู่หมุนหน้าหมุนหลังอยู่
ครับจนกว่าสิมีมือนี้ได้ก็ยากเติบอยู่เด้อพี่น้องคันบ่มีทีมชัยภูมิเข้มแข็งคือจังเอ็ดดี้
แม่น แม่น
คือจังซุ้มพี่น้องเฮาจังปิยะจังหยังเสีย
แม่น
ถ้าบ่ซอยกันทั้งหมดทุกคนนี่ก็บ่มีมือนี้เด้
เออมีเจ้า
ครับ
หัวเรือใหญ่มีคิดคำชอบเอ็ดดี้
ครับนั่นแหละ
เออที่
ซอยกันอยู่จังซี่แหล้วซอยกัน
ส่วนทุนกับเป็นนนท์
ครับ
พ่อแม่ญาติพี่น้อง
ครับ
เวตลุงปิยะ
ครับ
เอออันนั้นบ่พอเด้อเจ้าเอานี่แล้วลุงเจ้าซอยอันนี้เด้อ
ครับ
แม่แต่จังซี่ก็ยังได้ซอยกัน
อ่ะ
ซอยกัน
บัดนี้ให้ คือให้ใหญ่แต๋มเนี่ยมาเอาพาวเวอร์ไปให้
เพราะว่ารถเก๋งใส่ไปบ่เบิด
รถเก๋งใส่ไปบ่ได้ครับ ผมไปรถเก๋งนำอันโชเฟอร์สัญญาสุดหล่อ
ตอนแรกผมว่าจะเอาฟอร์จูเนอร์ไป วันนี้ว่า ครับ เจ้าเอานี่ไปบ่ได้ ผมก็เอานี่ไปซะหน่อยมัน
ครับ
ก็เลยได้ใส่เกียร์ผ้าไปเขาพร้อม
บัดนี้ให้ใหญ่แต๋มเอารถเครื่องขยายไป บัดนี้ผมก็สินำก้นใหญ่แต๋มไปนำกันนี่ละ
แม่น
แล้วก็สิเฮ็ดคลิปไปให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆ
ครับ
ฮอดบ้านแพงตอนใด อีเอาพาวเวอร์ลงจั่งใด อีเซ็ตอัพจั่งใด เดี๋ยวมาติดตามกันพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใด เอา แค่คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ นี่ละใหญ่แต๋มของแท้ครับ ของแท้เลย บ่ธรรมดาครับ สวัสดีครับพี่น้อง
ปลอมแต่สามเพจนี่
ปลอมแต่สามเพจดิ ใหญ่แต๋มเนี่ยของแท้อยู่ครับ
ครับผม ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ